สวัสดีตอนดึกค่ะ พี่แป้งชมนะคะลงคลิปตอนห้าทุ่มครึ่งนะคะน้องๆมีคนไหนเคยดูเรื่อง Squid Game บ้างน่าจะเคยเห็นกันแล้วล่ะกับตุ๊กตาโกโกวานั่นเองที่หากน้องๆเดินไปแล้วหยุดแล้วเขาหันมามองแล้วน้องๆยังเดินอยู่เดี๋ยวน้องก็จะตายเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเขามาแจกเป็นของฟรีค่ะจำนวน ห้าพัน ชิ้น ซึ่งบอกเลยว่าของฟรีชิ้นนี้เป็นของฟรีลิขสิทธิ์แท้ไม่มี resale ในอนาคตด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
เอา map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับอีเวนต์ในครั้งนี้ของ map Netflix นั่นเองให้น้องกดรูปโลกมาเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นนะคะน้องๆก็จะเห็นว่าเหลือชิ้นสุดท้ายลองมาใส่ตรงนี้ได้นะจ๊ะจากนั้นให้น้องเดินเข้ามาตรงนี้เหมือนเดิมได้เลยค่ะ และมินิเกมที่เราจะต้องเล่นก็เป็นเหมือนเมื่อวานทั้ง สาม วันเลยนะคะน้องๆก็ต้องรอนะคะ จนกว่าเขาจะเปิดประตูให้เราเข้าไปเล่น quest ซึ่ง quest เหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆแค่ให้น้องๆนะคะ ไปฆ่านะคะ ตัวบอสตัวใหญ่ๆตรงกลางนะคะ ร่วมกับเพื่อนๆนั่นเองซึ่งต้องมายืนในบริเวณที่พี่แป้งชมมายืนนะคะน้องๆโดนแบบเลเซอร์โดนอะไรแบบเนี้ยเราก็เกิดใหม่ได้อยู่ดีนะคะแล้วก็มายืนที่เดิมใหม่นะคะน้องๆซึ่งบอกเลยว่าเราจะต้องเล่นประมาณ สี่ ห้า หก รอบอยู่นะคะ จนกว่าหลอดมันจะเต็มนะคะ ของชิ้นสุดท้ายแต่พี่แป้งชมขอบอกเลยนะคะหากน้องๆคนไหนที่ไม่เคยเล่นวันที่ หนึ่ง สอง สาม เลยนะคะที่เป็นร่มเว้น day เมื่อวานเนี่ยไม่ได้เล่นพี่แป้งแนะนำว่าไม่ต้องทำแล้วนะคะน้องๆเพราะมันนานมากเลยนะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมงแน่นอนแต่หากน้องๆเนี่ยเคยเล่นแล้วนะคะน้องๆใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงน้องๆก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วนะคะถ้าน้องๆเล่นจบตาแรกปั๊บมันจะขึ้น เอ็กซ์ พี มาให้กับน้องๆใช่ไหมคะแล้วให้น้องๆเนี่ยเข้าประตูไปใหม่เพื่อรอเวลา ห้า นาทีนะคะเพื่อเรานะคะจะไปเล่นมินิเกมอีกรอบนึงนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะเข้าเซิร์ฟไหนเวลาจะเท่ากันหมดทุกเซิร์ฟนั่นเองนะคะ เล่นให้ไปเต็มหลอดนะคะ แล้วของฟรีจะเด้งมาให้น้องรับของเองค่ะ